สวัสดีครับ เอฟ ซี IZE USED CAR วันนี้ผมมีรถยนต์คัดพิเศษเกรด A มานำเสนอพี่ๆ เอฟ ซี IZE USED CAR อีกสักหนึ่งคันนะครับสำหรับรถยอดนิยมของร้านเราช่วงนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยได้มีเข้ามานะครับ เพราะว่าหมดไปหลายคันแล้วครับ คันนี้คัดพิเศษมาให้กับพี่ๆ เอฟ ซี IZE USED CAR อีกสักหนึ่งคันนะครับ คันนี้คือ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สองพันแปด มือเดียวป้ายแดงออกห้าง รถบ้านแท้ๆ ไม่ใช่แท็กซี่ เช่นเคยครับ ตรวจสอบพบเจอว่าคันนี้เป็นแท็กซี่ ยกให้พี่เอาไปใช้งานได้ฟรีๆ พร้อมแถมเงินให้พี่อีก สองแสน บาทนะครับผม ถ้าตรวจสอบพบเจอว่าเป็นแท็กซี่นะครับ คันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆ สีดำเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่ค่อยได้มีมาบ่อยๆนะครับ สีดำเดิมจากโรงงาน เป็นตัว หนึ่งจุดหก ตัว G ท็อปสุดในรุ่นของ หนึ่งจุดหก นะครับ ดิสเบรกสี่ล้อ แอร์แบ็กพวงมาลัย แอร์แบ็กฝั่งคนนั่งข้าง ระบบไฟฟ้าทั้งคัน ปรับข้างไฟฟ้า พับไฟฟ้านะครับผม นี่นะฮะ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ เราเก็บงานอะไรไปบ้างนะครับ สีเจ้าของเก่าเพิ่งเคลมประกันมาได้ไม่นานนะครับ เราเก็บช่วงล่างให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ เปลี่ยนแท่นเครื่องนะครับ เปลี่ยนไปแล้วนะครับ เปลี่ยนแท่นเครื่องให้แล้วนะครับ แล้วก็เก็บงานภายในนะครับ เบาะที่มีรอยขาดรอยเปลี่ยนเราเปลี่ยนเปลี่ยนหนังให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับ กุญแจรีโมทที่เจ้าของเก่าทำหายเราทำใหม่ให้ทั้งหมด สอง ดอกให้เหมือนศูนย์มากที่สุดเท่าที่จะเหมือนได้นะครับผม เก็บทุกจุด เก็บทุกรายละเอียด พร้อมถอดซักถอดฟอกตามสไตล์ของ IZE USED CAR ขัดเคลือบสีให้แล้วเป็นอย่างดีนะครับ ปัจจุบันรถอยู่ในสภาพที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับ สามารถพร้อมใช้งานได้เลย ไฟหน้าใส่กิ๊กๆนะครับ ทะเบียนเดิมตั้งแต่ป้ายแดงนะครับผม สีเดา สีดำ เงาฉ่ำทั้งคันแน่นอน ยางเป็นยาง Bridgestone ทั้งสี่เส้น ปีไม่ลึกยังสามารถใช้งานได้อีกหลายกิโลนะครับผม นี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะครับ ภายในสะอาดสะอ้านไม่ฉีกไม่ขาดนะครับผม พวกแผงประตูที่ถลอกปอกเปิกสวิตช์ต่างๆที่ถลอกปอกเปิกเราจัดการเก็บงานให้ใหม่หมดแล้วโดยช่างผู้เชี่ยวชาญ เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดไม่มีแตกเลยนะครับ สวยงามนะครับ เปลี่ยนหนังนะครับ แล้วก็ถอดซักถอดฟอกถอดสปาพรมพื้นไม่มีไม่มีกลิ่นเหม็น ไม่มีฝุ่นแต่อย่างใดนะครับ สะอาดสะอ้านทุกจุดนะครับทำให้ทุกจุดนะครับ รถเป็นรถเดิมๆแอร์เย็นฉ่ำวิทยุเดิมจากโรงงานนะครับผม เลขไมล์คันนี้วิ่งมาเพียงแค่ สองแสนเจ็ดหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นสำหรับ รถปี สองพันแปด ถือว่าไม่เยอะนะครับ ถือว่าไม่เยอะเฉลี่ยปีละหมื่นกว่าโลเท่านั้นเองนะฮะ ด้านหลังกว้างขวางนั่งสบายตามสไตล์ของออติส ระบบไฟฟ้าทุกบานใช้งานได้ครบนะครับผม เบาะหลังไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับผม รถในราคาแค่แสนกว่าบาททำขนาดนี้ พี่ก็ลองดูนะครับ ที่ไหนทำไม่ทำไม่รู้แต่ที่นี่ไม่ทำไม่ได้ครับผม รถยนต์มือสองของ IZE USED CAR ซื้อไปงานซื้อไปใช้งานไม่ได้ซื้อไปซ่อมหน้าที่ซ่อมเป็นหน้าที่ผมหน้าที่พี่มีหน้าที่ซื้อไปใช้งานไม่ต้องเอาไปจุกจิกให้วุ่นวายอีกต่อไปนะครับผม ด้านหลังก็กว้างขวางใส่ของได้เยอะนะครับ อ่าซอกซ้ายซอกขวาเดิมๆจากโรงงานนะครับ ฝากระโปรงก็เดิมๆจากโรงงานนะครับผมอยู่ในสภาพที่ดีนะครับนี่นะฮะฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะครับผม ด้านท้ายมีแผ่นแอโรกาดมีถาดแอโรกาดให้ด้วยนะครับ หลุมอะไหล่สวยงามนะครับผมไม่มีรอยชนนะครับไม่มีรอยทำสีหลุมอะไหล่แต่อย่างใดนะครับยางอะไหล่แม่แรงต่างๆมีมาให้ครบนะครับผม สวยงามจริงๆนะครับเอาไปพร้อมใช้งานออติสเป็นรถที่อึดถึกทนเครื่อง หนึ่งจุดหก ผมบอกเลยประหยัดน้ำมันถึง สิบห้าถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตรและอะไหล่แต่ละชิ้นหลักร้อยหลักพันเท่านั้นเองซ่อมบำรุงแต่ละครั้งโคตรประหยัดโคตรคุ้มโคตรจบนะครับผมบอกเลยนะครับมีอะไหล่หลายอย่างหลายยี่ห้อให้คุณได้เลือกสรรเอาไปใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนห้องเครื่องกันบ้างนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ สตาร์ททีเดียวติด ห้องเครื่องก็เดิมๆสะอาดสะอ้านเบ้าโช้คซ้ายเบ้าโช้คขวาเดิมๆจากโรงงานคันหน้าเดิมจากโรงงานเหรียญบาท สาม แอล สาม อาร์ ทุกอย่างอยู่ครบฝากระโปรงเดิมสติ๊กเกอร์มอกงมกทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับเดิมจากโรงงานมาแบบไหนปัจจุบันอยู่ในแบบนั้นนะครับมีเพียงแค่ริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับคันนี้ภาษีไม่ขาดนะครับผม นี่นะฮะเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างดีกว่านะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับผมภายในถือว่าแอร์เย็นฉ่ำมากๆนะครับผมผ้าหลังคา สะอาดสะอ้านนะครับผม อย่างที่บอกนะครับออติสเป็นรถที่อึดถึกและทนนะครับย้ำอีกครั้งว่าอึดถึกทนไม่จุกจิกนะครับจอดทิ้งไว้นานๆ ขับไปนานๆก็ไม่ค่อยจะมีปัญหาเป็นรถที่โตโยต้าทำมาไม่รู้ทำไมมันไม่จุกจิกไม่อึดไม่เอ่อไม่ ไม่เสียง่ายไม่ต้องซ่อมบ่อยนะครับเป็นรถที่อึดถึกและทนมากๆนะครับผมซื้อไปเนี่ยพี่มีแต่หน้าที่ใช้อย่างเดียวไม่ไม่ทำให้พี่ปวดหัวแน่นอนนะครับในการซื้อเป็นรถมือสองนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาและอะไหล่ก็ถูกมากๆนะครับอะไหล่ย้ำว่าถูกมากๆมีหลายยี่ห้อให้พี่ได้เลือกนะครับของใหม่นะครับไม่ใช่ของเก่านะครับอะไหล่ใหม่เนี่ยมีหลายยี่ห้อให้พี่เลือกนะครับมีอะไหล่ขายทุกอย่างนะครับทุกร้านอะไหล่ทุกจังหวัดมีอะไหล่ตัวนี้หมดทุกอย่างนะครับไม่จำเป็นนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะหาอะไหล่ยากนะครับ part ข้างนอกก็มีหมดทุกอย่างมีให้เบิกใหม่ทุกอย่างนะครับผมแม้แต่ในในใน Lazada ก็ยังมีนะครับผมเป็นรถที่ขับขี่ดีนะครับสมรรถนะโอเคกว้างขวางนั่งสบายราคาก็ไม่แพงนะครับคุ้มค่าคุ้มราคากับการหาใช้สอยนะครับคันนี้พร้อมใช้งานเลยนะครับตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีเหมือนเคยต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเลอร์เห็นคลิปแล้วถูกใจรีบคุยกับคนในครอบครัวให้เรียบร้อยก่อนมัดจำได้มัดจำรถดีๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆแล้วออติสดีๆสภาพดีๆน้องก็พยายามหาแล้วมันก็ไม่ค่อยมีส่วนใหญ่นะครับมันก็จะ สูญสิ้นสูญสิ้นมาลายหายไปนะครับ มันก็จะมีน้อยแล้วนะครับ นี่เราเราจัดให้นะครับผมใครที่อยากได้รุ่นนี้เฝ้ารอรุ่นนี้อยู่พลาดคันที่แล้วแล้วมานะครับคันนี้ก็อยากจะแนะนำสภาพไปเลยหนึ่งในร้อยมือเดียวป้ายแดงออกห้างรถบ้านแท้ๆนะครับผมฝากกันไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยอยู่ต่างจังหวัดมาดูรถไม่ได้มีบริการสไลด์อ่อน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถึงบ้านท่าน เพียงแค่มัดจำมาดูรถไม่เป็นพาเพื่อนมาช่างมาช่วยตรวจสอบได้เลยนะครับ ยินดีให้ตรวจสอบนะครับ รับรองคุณได้รถดีๆ ไปใช้งานแน่นอนนะครับ ตรวจสอบพบเจอว่าเป็นแท็กซี่เหมือนเคยนะครับ ยกให้ฟรีพร้อมแถมเงินให้อีก สองแสน บาทครับผม หาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ขอบคุณครับ